สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คราวนี้เราก็มาถึงด่านสามทับสี่กันแล้ว ซึ่งจะเป็นด่านของ อ่า โรงเรียนเวทมนต์ชั้นสามนะครับ ด่านนี้ก็จะมี costume ให้เราหนึ่งชุดด้วย แล้วก็จะมี quest ลับสอง quest กับ quest หลักอีกหนึ่ง quest นะครับ แล้วก็ด่านนี้ก็ยังมี quest พิเศษที่เป็น quest ต่อเนื่องของโลล่าโรล่าด้วยให้เราคุยกับกระจกนะครับ ด่านนี้ยังไงก็ต้องสังเกตดูดีๆนิดนึงนะ ในระหว่างที่เล่นนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่าเนาะ อ่ะ เราเข้ามานะครับในชั้นสามละ นั่นนี่มัน ประธานนักเรียนไม่ใช่เหรอ ฟลาวี่ เดี๋ยวเข้าเถอะ ลองเสกคาถาฟื้นฟูให้เธอก่อน อ่ะ ฮิวแรงมากนะ ฟลาวี่ ฮิวทีละสิบด้วย ประธานจะว่ายังไง ฟลาวี่ ลาวี่ แล้วก็โซฮีมาอยู่กันที่นี่ได้ยังไง พวกข้าเจอเจ้าสลบอยู่ เกือบจะได้คาถาฟื้นฟูใส่แล้วเชียว เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม ข้ารอดตายแล้วนะสิ แล้วคนอื่นล่ะ ไม่มีใครเลยเหรอ ไม่มีนะ นอกจากเจ้าที่นี่ก็ไม่มีใครแล้ว เกิดอะไรขึ้น พวกเรากำลังตรวจสอบหาสาเหตุของการเกี่ยวกับวิญญาณ อ่า เหตุการณ์เกี่ยวกับวิญญาณที่ชั้นสามอยู่ แต่พวกเราไม่ควรมาที่นี่เลย การสืบค้นล้มเหลวสินะ ถึงจะน่าอายแต่ก็คงตอบว่าใช่ ตอนแรกก็ราบรื่นอยู่หรอก แต่นั่นก็แค่ก่อนที่ไฟจะดับ อ่ะ ตัวอะไรวิ่งผ่านนะครับ แล้วก็ไฟดับ ทำไมอยู่ๆไฟดับกันเนี่ย อันตรายทุกคนออกห่างจากที่นี่เร็ว พวกมันจะมาแล้ว เจ้ากำลังพูดเรื่องอะไร มันจงใจไว้ชีวิตแค่หนึ่งคนเพื่อที่จะล่อให้ใคร อะ ให้มีคนมาช่วย พวกเจ้าตกหลุมพรางแล้ว เพราะข้าคือเหยื่อที่ว่ายังไงล่ะ เฮือก โดนกินไปแล้ว เจ้าว่ายังไงนะ ข้าไม่รู้ เลิกคุยกันแล้วก็วิ่งเถอะ อ่ะ ช็อตนี้ก็ต้องวิ่งหนีแล้วนะครับ วิ่งให้เร็วที่สุดที่เราจะทำได้ วิ่งซีวิ่งซีแฮมทาโร่ วิ่งไปอย่าหยุดนะครับ วิ่งอย่างเดียว วิ่ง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  ฮึบ เอาฟลาวี่ลุกขึ้นเร็วก็บอกให้ลุกขึ้นเร็วไงถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ รับไปซะ เพื่อไม่นะราวี่โดนแดกไปแล้ว เพื่อ ถ้าเป็นแบบนี้เราต้องช่วยเราต้องซวยกันหมดแน่วิ่งก่อน อ่ะวิ่งก่อนครับวิ่งก่อน ตอนนี้เราก็มาถึงห้องที่มีไฟและสัตว์ประหลาดก็จะเข้ามาตรงนี้ไม่ได้นะครับเราก็จะเริ่มสำรวจจากห้องนี้เลย ซึ่งถ้าเราจะเดินกลับไปก็ไปไม่ได้นะครับ ตรงนี้มีสมุดสองเล่มเก็บสมุดด้วยด้านบนก็มีอีกสองเล่ม อ่ะ ในถ้วยอะไรถังอะไรเนี่ยสำรวจให้หมด ข้าว่ามันคงไม่ตามมาแล้วล่ะ อืมนั่นน่ะสิ เจ้ากำลังหากอริลล่าไม่สิราวี่อยู่หรอ อือฮึอืมอืม อันพาบ้าผู้ก่อตั้งโรงเรียนตอนนี้เขาติดต่อมานะครับข้ารู้สึกได้ถึงพลังเวทมนต์ที่ชั้นสามทุกคนปลอดภัยดีใช่ไหม ในที่สุดก็ติดต่อมาได้เวลาดีมากๆเลย กอริลล่าตายแล้วเฮ้ย ชัดเจนว่ากอริลล่าถูกเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นเขมือบลงไปแล้วก็พวกเราก็รอดมาได้แบบหวุดหวิดนะ ราวี่แบบร้องไห้เสียใจเลยนะครับเจ้าช่วยอธิบายลักษณะของสัตว์ประหลาดนั่นหน่อยได้ไหม มัน มันทะลุกำแพงได้ และมันก็น่าจะเคลื่อนที่เร็วประมาณสอง อ่า ยี่สิบเมตรต่อวินาทีเลย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือมันเกลียดแสง เป็นสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวจริงๆ เดี๋ยวก่อนนะ มันกลัวแสงอย่างนั้นเหรอ นึกอะไรดีๆออกแล้วอย่างนั้นเหรอถ้าเราเปิดไฟทุกดวงในชั้นสามแล้วเหลือไว้แค่ห้องเดียว จากนั้นเจ้านั่นก็จะถูกล่อมาที่ห้องที่มืดที่สุด อือฮึ วิธีนั้นฉลาดมากๆ แต่ว่าเราจะเปิดไฟมาก็ต้องดับไฟรอบๆอยู่ดีเพราะงั้นข้ากับราวีจะเตรียมคาถาให้ไฟไม่ดับเองอ่ะ ระหว่างนั้นเจ้าก็ช่วยไปเปิดไฟทั้งหมดในชั้นสามทีเถอะโอเคได้ได้ได้ ใช้งานเราเยี่ยงทาสเลยเว้ย ข้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะช่วยกอริลล่าได้ไหมเขากำลังปลอบใจกันอยู่นะครับ แต่ยังไงก็ตามมาก่อนแล้วกันนะ อ่ะไปเลย ไปเลยถึงเวลาไปละ ตรงนี้ห้องก็ มืดนะครับก็ระวังสัตว์ประหลาดด้วยนะครับกำลังทำอะไรตรงนี้มีคิ้วหนึ่งอันก็อย่าลืมเก็บด้วยเนาะ ถือดึ๊บ ตอนนี้สัตว์ประหลาดมันยังไม่เร็วเท่าไหร่นะครับ จังหวะที่มันมีเส้นสีแดงเนี่ยมันใช้เวลานิดนึงในการพุ่งตัวออกมาเพราะฉะนั้นเราก็ไปก่อนไปที่ห้องด้านซ้ายก่อน ห้องด้านซ้ายนี่จะมีอะไรบ้าง ก็มี monster อยู่ยังไงล่ะ ก็จัดการ monster ให้เรียบร้อย อุ้ย อ่า เอ่อเอ่อเออตายอ่ะเดี๋ยวเราตัดมาเอาใหม่ตัดมาใหม่นะ โอเค เอาใหม่นะครับ ตะกี้เราพลาดไปนิดนึง แล้วก็มาบู๊กับ monster ในห้องนี้ใหม่
少し味
อ่า ต้องพยายามหลบให้ดีละ
私の可愛い立ち
เพราะมอนมันเริ่มตีแรงมากๆ และเราก็แหลกด้วย ทำใจนะครับ คอมไม่ได้แรงมากขนาดนั้น อ่า เคลียร์ห้องแรกสำเร็จแล้ว แล้วก็ไปต่อห้องสองกันเลย ตรงนี้ก็มีสมุดให้เก็บสองเล่ม แล้วก็มีสมุดตรงนี้เก็บสองเล่ม ตรงนี้ก็จะมี puzzle ด้วย ให้เราเหยียบด้านบนก่อน แล้วก็วิ่งเหยียบด้านนี้เลย ชึบชึบชึบ เราก็จะเก็บเศษตรงนี้ได้เนาะ อ่า ทีนี้เราก็กลับไปทางเดิมนะครับ หลังจากนั้นเราก็ อ่า รอให้ รอให้วิญญาณมันไปก่อน ทีนี้เราก็จะเริ่มเหยียบใหม่เหมือนเดิม แล้วก็รีบวิ่งไปตามทางนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอ่านสมุดหนึ่งเล่ม แล้วก็มีไหมากมาย ก็สำรวจให้เรียบร้อย ด้านบน อ่า ด้านบนมีอีกสองเล่มนะครับ ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรละ ไปต่อเลย ตรงนี้ก็มี monster ให้เราจัดการด้วย
てんの？
เออ บางทีมันก็ตีแรงไปเนาะ เราต้องพังตรงนี้ก่อน มัน โอ้โห ระเบิดไฟนี้แรงมากๆ ต้องระวังนิดนึง อ่ะ ให้พวกลูกน้องไปจัดการนะครับ เราก็วิ่งเก็บสมุดไปก่อน เอ่อ คาริน่าช่วยยิง monster หน่อยลูก แล้วก็ช่วยฮิวให้เพื่อนด้วย ตรงนี้ก็มีคิ้วหนึ่งอันก็เก็บไปด้วยนะครับ โอเค คาริน่าก็ค่อยๆยิงแล้วก็เติมพลังให้เพื่อนทุกคน อ่ะ เรียบร้อย
私の背後に立つ。
ต่อไปก็เดินต่อมาตรงนี้ก็จะมีสมุดอีกสองเล่ม ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรให้เราสำรวจละ ตรงนี้มีสวิตช์อยู่นะครับ ก็ดันประตูออกไป ให้ดันหินออกไปเพื่อเปิดสวิตช์ เราก็จะเปิดไฟตรงนี้ละ ห้องหนึ่ง อ่า รีบไปต่อเร็วเข้า ไฟติดแล้ว เราออกกลับมาตรงนี้นะครับ เราก็จะมาโผล่อีกห้องหนึ่ง ซึ่งตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรละ เราขึ้นไปด้านบนต่อเลย ด้านบนมีสมุดให้เราเก็บสองเล่ม แล้วก็ตรงนี้มีคบไฟอยู่สองอัน อันเดี๋ยวเราต้องไปด้านขวาก่อน ต้องไปเปิดสวิตช์ด้านขวาอีกอันเนาะ อ่า ตรงนี้ก็เก็บสมุดอีกสี่เล่มนะครับ หกเล่ม แล้วก็ขึ้นมาด้านบน ด้านบนมันจะมีวิญญาณ อ่า อ่ะ ให้เราวิ่งผ่านตรงนี้ไป ระวังนิดนึงอย่าชนวิญญาณ แล้วก็อย่าให้บอสมันโจมตีเราได้นะครับ ลงไปเก็บหนังสือด้านล่างด้วยสองเล่ม ตรงนี้เราก็ต้องใช้คอปไฟด้วยเนาะ อ่ะ ปา ปาไปไม่ได้วะ เอาขึ้นไปด้านบนนะ หลบบอสให้ดีๆ แล้วก็ระวังระเบิดด้วย ไม่ทันละ โดนบึ้มเขาให้ ตรงนี้มีสองอัน อ่ะ ตรงนี้ก็มีแผ่นศิลาอีกหนึ่งอันนะครับ เราก็จะได้แผ่นศิลาสองอันละ เปิดทางตรงนี้ก่อน แล้วก็หยิบคบไฟกลับมา แล้วก็เดินกลับทางเดิมนะครับ เดินกลับมาเพื่อจุดไฟตรงนี้สองจุด อ่า ตรงนี้สองจุด ทีเนี้ยเข้าไฟนี้เดี๋ยวเราเอากลับไปทางเดิมก่อน เหมือนตะกี้ตรงทางเข้า อ่า เอาไปไม่ได้เนาะ งั้นก็ช่างมัน ถ้าไปไม่ได้ก็ก็ไปไม่ได้แล้วกัน ก็เดินต่อไปด้านขวาก่อนเลย ตรงนี้ก็จะมี monster ก็ไปสู้ อ่า ไปสู้ให้เรียบร้อยนะครับ ระวังไอ้พวกที่มันมีอ่าแสงอยู่ด้านล่างนี้นิดนึง เพราะว่ามันจะมีพลังในการปาระเบิด
私の背後に立つな。
มันจะปาแรงอยู่พอตัวเลย ตรงนี้ก็จุดไฟอีกสองอันนะครับ เก็บสมุดสองเล่ม แล้วก็ขึ้นไปด้านบนมีสมุดอีกสองเล่ม ตรงนี้ก็จะเป็นห้องที่สว่างที่จะมีแผ่นศิลา เราเก็บมาได้สองอันแล้วเนาะ ศิลาตะกี้เราก็ยัดไปก่อนเลยก็ได้ อ่ะ สองอันยัดไปให้เรียบร้อย แล้วเราก็ต้องไปหามาอีกเล่มหนึ่ง ไม่ใช่อีกเล่มหนึ่งอีกอันหนึ่งเนาะ ตรงนี้มีสมุดอีกห้าเล่ม แล้วก็ตรงนี้มีอีกสองเล่ม เดี๋ยวเราเดินลงมานิดนึง ตรงนี้มีสองเล่ม ห้าเล่มนะครับ ก็ใกล้จะครบแล้ว เหลือแค่เก้าเล่มเท่านั้น เรากลับมาตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็จะมี quest ให้เราทำ ไม่ นี่มันไม่พอ ว่าไงนะ หยุดกิจการสักพักหนึ่งเหรอ แต่ถ้าเจ้ายอมมาเป็นผู้ช่วยข้าแล้วก็อาจจะไม่ต้องหยุดกิจการก็ได้นะ อืม แม่มดเขาจะทำน้ำยานะครับ แต่ว่าเขาทำไม่ทันเขาจะให้เราช่วยเหลือในการทำนิดนึง อย่างแรกเลยไปหาเนื้อกิ้งก่ามา ถ้าไม่รีบหามาแล้วก็ข้าจะใส่เนื้อเจ้าลงไปแทน ก็ตรงนี้ของวัตถุดิบอะไรต่างๆก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลย ไม่ต้องเดินไปไกลนะครับ เก็บมาแล้วก็เอาไปให้แม่มด ดูดวงตาสดไหมนี่สียอดเยี่ยมยอดเยี่ยมจริงๆ ต่อไปข้าก็ต้องการเชื้อราตาแดง เจ้าจะสามารถหามันได้จากชีสที่เติบโตเต็มที่มานานละ ก็จะอยู่ในไหนี้นะครับ ยกไหแล้วก็ขว้างเลย แล้วก็เก็บทุกอันมา แล้วก็มาส่ง quest ต่อนะครับ กลิ่นนี่มันหามาได้อย่างถูกต้องเลยนี่ วัตถุดิบชิ้นสุดท้ายคือดอกไม้กินคนที่อยู่ตรงมุมนั่น ระวังล่ะ มันจะตื่นขึ้นมาถ้าได้กลิ่นของอร่อย อ่ะ แล้วเราก็เก็บดอกไม้ทั้งหมด สี่อัน ตรงนี้สองอันนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกสองอัน โอเค หลังจากเก็บเรียบร้อยก็กลับไปส่งเหมือนเดิม ในที่สุดก็เตรียมพร้อมทุกอย่างละ ภารกิจสุดท้ายให้เราใส่วัตถุดิบทั้งหมดลงไปในหม้อเดี๋ยวเข้า โอเค แล้วก็ไปโยนของใส่ลงในหม้อ ปึ๊บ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 ช่วยกันโยนอย่างเต็มที่เลย ทาดามก็จะได้ขวดน้ำยามา กลับมาคุย quest นะครับ กลิ่นแบบนี้ สีแบบนี้ สุดยอด สุดยอดมาก ที่จริงข้าตั้งใจจะให้น้ำยาห่วยๆ แล้วก็ไล่เจ้าไปซะ แต่ว่าข้าเห็นพรสวรรค์พิเศษในตัวเจ้า ถ้าเป็นเจ้าแล้วก็คงจะฝากฝังตำราลับนี่เอาไว้ได้ เราก็จะได้เป็น อ่า สิ่งที่ขาดไม่ได้หากต้องการเอาชีวิตรอดในดันเจียนนะครับ ตำราอาหารราชาอาหารประหลาดมือใหม่ มีสูตรอาหารเจ๋งๆที่ใช้วัตถุดิบหลากสีเขียนเอาไว้ ถ้าพยายามอย่างต่อเนื่องแล้วก็เจ้าจะทำอาหารที่ดีกว่านี้ได้ ซึ่งอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าไอ้สมุดเนี่ยมันเอาไปทำอะไร เราก็จะได้การ์ดแล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี จำนวนหนึ่งด้วย
退屈ね。
โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อเลย ลงมาด้านล่างนะครับ ด้านขวานี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรละ เพราะเราเพิ่งผ่านมา เราก็กลับไป อ่า ด้านซ้ายไม่มีอะไรแล้ว ต้องกลับไปด้านขวา เก็บสมุดตรงนี้สองเล่มนะครับ อีกสองเล่ม แล้วก็อีกสองเล่ม ก็จะเหลือ อ่า กี่เล่มเนี่ย คิ้ว เก็บหนึ่งอันด้วย แล้วก็ดันสวิตช์ไป ฝั่งนี้ก็เตรียมพร้อมแล้วล่ะ ไปจับกันมัน อ่า ไปจับมันกันเลย โอเค เราถึงเวลาที่จะลุยกับบอสละ กลับมาที่ห้องแรกนะครับ คุยกับโซฮี แล้วก็ราวี ตอนที่เจ้าไปเปิดไฟอยู่ข้าได้รู้จุดอ่อนของมันอีกอย่างหนึ่ง มันทะลุกำแพงในที่ที่มีแสงสว่างไม่ได้ ถ้าเปิดไฟตอนนั้นแล้วก็มันก็จะชนกับกำแพง น่าจะทำอะไรได้อยู่บ้างนะ ตอนที่พวกเราเปิดไฟเจ้าช่วยดึงความสนใจของมันหน่อยได้ไหม อ่ะ ได้ได้ พร้อมนะ อ่ะ ไปกันเลยไป โอเค ไปกันเลย ตรงนี้ก็ได้คิ้วอีกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ไหตรงนี้เหมือนจะมีน้ำยาเติมพลังอะไรให้เราก็เก็บเก็บซะให้เรียบร้อย ตรงนี้ก็มีแท่นฟื้นพลังนะครับ เตรียมพร้อมให้ดี อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย ตรงนี้ก็มีสมุดให้เก็บอีกสองเล่ม อ่า มันมาแล้ว ข้าให้สัญญาณแล้ว ชึบ อ่ะ ทุกคนก็เปิดไฟแล้วก็บอสเลือดลดไปพันสองดีละ อาศัยจังหวะนี้โจมตีมันเลย ทีนี้เราก็จะได้สู้กับบอสละ อ่ะ มันมุดดินอยู่ มันไม่โดนโจมตีเนาะ ดู pattern การโจมตีของบอสได้ดีๆนะครับ เหมือนจะโจมตีเร็วอยู่ ฮึบ อ่า skill เดียวบอสไม่โดน ไม่ติดสถานะ เดี๋ยวต้อง skill อีกทีนึง ฮึบ อ่า skill ทีนึง อ่ะลอยละ เฮ้ย แต่ไฟมันดับ น้อง น้องไม่ทำงานเลยว่ะ น้องรีบคุมคบเพลิงสิ จังหวะนี้เราก็ต้องวิ่งก่อนนะ วิ่งรอให้น้องเขาจุดไฟให้เสร็จก่อน อ่ะ โอเค จุดไฟละ แล้วก็วิ่งต่อนะครับ วิ่งต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆตี อ่ะ เอ่อ เหมือนจะซวยหน่อยๆนะ จังหวะที่บอสติดสถานะลอยแบบ มันเป็นจังหวะที่บอสมันไม่โดน skill พอดีเลย อ่ะ ไฟดับอีกละ น้องรีบจุดไฟเร็ว รอเดี๋ยวนะ อย่าให้รอนานดิ ไอ้นี่ คนกำลังอยากจะเฉือนบอสอยู่ อุ้ย โดนกัดทีก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ ถึงเวลาที่จะโดน combo ละ ชุดใหญ่มาเลย ต้องรีบ combo หน่อยนะครับ เพราะเดี๋ยวบอสมัน คราวนี้ต้องกดภายในหนึ่งวินาทีนะ ไม่งั้นบอสบอสมันจะมุดหนีไปซะก่อน
挨拶しな。
อ่า โอเค เสร็จไปหนึ่ง combo นะครับ พยายามตีต่อเรื่อยๆ รอดู pattern การโจมตีของบอสได้ดีๆ ถ้าไม่มีคาริน่านี่เราอาจจะตายไปแล้วก็ได้นะ อ่ะ ติด combo ละ เฉือน combo นี้ก็น่าจะเรียบร้อยละ อ่ะ เรียบร้อย บอสตายได้ไม่ยากนะครับ
まだまだ私にはかなわないわよ。
พึบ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 ปีศาจก็จะคายทุกคนออกมารวมถึงราวีด้วย อ่ะ ฟลาวีก็วีคิวนะครับ ฮิว พี่ พี่เป็นไรหรือเปล่า ฟาวี่ เจ้าพูด ขอบคุณพระเจ้า เจ้าปลอดภัย แฮม พวกเจ้าสองคนไม่มีอะไรอยากจะพูดกับข้าบ้างเลยเหรอ หืม พูดอะไรล่ะ มันมีไม่ใช่หรือไง คำที่ขึ้นต้นด้วยขอไข่น่ะ ขอตั้งหน่อย เฮ้ย ผิด ถ้างั้นหิว ไม่ใช่ นั่นมันไม่ได้ขึ้นต้นด้วยขอไข่ด้วยซ้ำ ล้อเล่นน่ะ ข้าแค่เขินที่จะต้องพูดน่ะ thank you มากนะ โซฮี ไม่ใช่ อ่า เจ้าตอบผิด คำตอบคือขอบคุณตาหากล่ะ thank you มันขึ้นต้นด้วยต่อเต่าไม่ใช่หรือไง ยังยังยัง อืม เอาเถอะ พวกเราก็เดินวนมาทั่วชั้นสามแล้ว แต่ไม่เห็นจะมีศาสตราจารย์เฟมเมลเลย ดูจากที่เธอฟื้นขึ้นมา ทั้งที่โดนสัตว์ประหลาดโจมตี ข้าว่าเราต้องเจอเบาะแสอะไรบางอย่างแน่ ข้าจะต้องรู้ก่อนเธอให้ได้ว่ามันคืออะไรกันแน่ ทุกคนไปกันเถอะ ฟลาวี่ไปกัน แล้วพวกนั้นล่ะ แค่หมดสติไปชั่วคราวเท่านั้นแหละ ปล่อยไว้เดี๋ยวก็ฟื้นขึ้นมาเอง เรารีบตามโซฮีไปกันเถอะ ขืนไปช้าเดี๋ยวจะโดนบ่นอะไรอีกก็ไม่รู้ อ่ะ ตรงนี้เรายังมีทางให้สำรวจด้านบนอยู่นิดนึงนะครับ ให้เราเข้ามาสำรวจก่อน มาดูว่ามันจะมีอะไรบ้างเนาะ อ่ะ ขึ้นมาด้านบนตรงนี้มีสมุดสองเล่มนะครับ ก็เก็บซะ แล้วก็ตรงนี้มีทางให้เราเข้าไปด้วย ทะลุไปเลย ตรงนี้ก็มีสมุดอีกสองเล่มแล้วก็คิ้วหนึ่งอันนะครับ ที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรละ หลังจากนั้นก็จะมีซีลาอีกอันหนึ่งที่เรายังขาดอยู่ แล้วก็เราก็เก็บครบละ ฝั่งนี้ก็จะมีสมุดอีกสี่เล่ม เรายังขาดอีกสามเล่มนะครับ ตรงนี้เรายังไปไม่ได้จนกว่าเราจะทำ quest โลล่าโลล่าเสร็จนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์ตรงนี้ทีหลัง ก่อนจะไปตรงด่านนะครับ ให้เราทำการเดินกลับมาทางเดิมก่อน ตรงนี้ก็คุยกับ เอ็น พี ซี ตรงนี้ก่อนนะครับ ทุกคนทุกคนปลอดภัยใช่ไหม โชคดีจริงๆ แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง สัตว์ประหลาดล่ะ พวกเราจัดการมันไปแล้ว สุดยอด พวกเจ้าทำสำเร็จ อ่า ถ้าเจ้ากำลังหาเบาะแสอยู่แล้วก็ลองไปที่ชั้นห้าดูสิ อ่า เดี๋ยวต้องไปต่อชั้นห้าเนาะ ข้าได้ยินศาสตราจารย์เฟเมลพูดว่ามันอยู่ชั้นห้าน่ะ อ่ะ มันอยู่ชั้นห้าเนาะ มันไม่มีข้อมูลอื่นๆแล้วเหรอ ขอโทษทีนะ สิ่งที่ข้ารู้ก็มีเท่านี้แหละ ข้าจะไปดูแลพวกที่ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็จะลองไปที่ชั้นสองที่เจ้าบอกดูแล้วกัน ข้าเชื่อว่าพวกเจ้าจะต้องช่วยโรงเรียนของเราได้ อืม ถ้างั้นก็ฝากด้วยล่ะ ทุกคนตื่นได้แล้ว อ่ะ เรียกทุกคนให้ตื่นนะครับ แล้วก็พวกเขาก็จะไปรอกันที่ชั้นสอง อ่ะ ประจำตามที่บ้านของตัวเองซะ อ่ะ ประจำที่ตามบ้านของตัวเองซะ โอเค โอเค ก่อนหน้านั้นเราก็ต้องกลับไปก่อน กลับไปเพื่อ เอ่อ อะไรนะ เพื่อเอาศิลา เอาศิลาไปใส่ให้ครบทั้งสามอันนะครับ เราก็จะได้คอสตูมใหม่มาอีกหนึ่งอัน ซึ่งห้องมันก็จะอยู่ตรงด้านบนนี้เลยเนาะ เดี๋ยวตรงนี้ก็ขอสำรวจอีกนิดหน่อยให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ อ่ะ ใส่ศิลาเข้าไป ชึบ อ่า โอเค เราก็ได้กล่องคอสตูมมาละ ก็จะเป็นชุดนักเรียน เรายังไม่ใส่เนาะ เดี๋ยวค่อยใส่ เดินกลับลงมาทางล่าง จะมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม เหมือนเรายังไม่ได้เจอห้องลับของไอ้นี่เลยเนาะ ของลอล่าโลล่าเลย ทางเดินมันจะอยู่ตรงด่านนี้จริงๆหรอ หรือว่าผมจำผิดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อ่ะ ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเราออกกลับไปทางเดิมเลยแล้วกัน โอเค ตอนนี้เราก็กลับมาตรงนี้แล้ว ขอสำรวจแผนที่นิดนึงนะครับ อืม ตอนนี้ทุกทุกทางเราก็ไปหมดแล้วเนาะ อ่า หลักสูตรอาหารนี้ก็ทำสำเร็จละ ทีนี้เรายังเหลือ quest ลับอยู่อีก quest หนึ่ง ซึ่งตรงนี้มันจะเป็น quest ต่อเนื่องของโลล่าโลล่านั่นแหละ แต่เรายังทำไม่ได้ อย่างที่ผมบอกเพราะว่าผีตรงนั้นมันดักอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องไปทำ quest รองก่อน งั้นเราก็ไปจบด่านเลย เราก็เก็บสมุดอีกสามเล่ม ก็เป็นอันว่าเราจะเคลียร์สามดาวในด่านนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอเค ได้อัญมณีห้าสิบเพชร เรียบร้อย ใน stage สามทับสี่ก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคน เดี๋ยวใน stage สามทับห้ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราก็มารอชมในคลิปถัดไปต่อเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายนะครับ